ครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ น่ารักนับถือทุกท่านก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ หวยเด่นหนึ่งหกอีกแล้วนะเป็นแนวทาง หนึ่งเมษายนโปรดใช้ วิจารณญาณ ในการรับชมด้วย เราไปชมกันเลยใบนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทาง สิบล่างนะสิบล่างแบบสองตัว ก็แบ่งปัน สองเจ็ด สองเจ็ดนะ แบ่งปัน สองตัวเป็นแนวทางสิบล่าง ใบนี้ครับ แบ่งปัน เก้าสองสาม ห้าสี่เจ็ด เก้าสองสามห้าสี่เจ็ด ก็แบ่งปัน สอง ชุดเป็นแนวทางนะ คุมนะท่านคุม ไปต่อกันใบนี้ครับนะ ใบนี้ก็เป็นแนวทาง เป็นแนวทาง คู่สองตัวล่าง ด้วยแต้ม สาม เจ็ด หนึ่ง จับคู่สี่เก้า ศูนย์สาม สามแปด เจ็ดศูนย์ สามสี่ สี่เจ็ด ก็ แบ่งปัน หกชุดเป็นแนวทางนะ ก็ขอบคุณอย่างมาก ชอบเปกห้านะท่านชอบเปกห้าด้วยนะ แบ่งปันหกชุด คู่เด่นก็เป็ดห้านะ รวม เจ็ดชุดนะท่านรวมเจ็ดชุด ใบนี้ครับ ใบนี้ก็เป็นแนวทาง เต็มรวมสิบหน่วยล่าง เต็มรวมสิบหน่วยล่าง แบ่งปันเต็มสาม เต็มเจ็ด เต็มหนึ่ง เต็มสามเต็มเจ็ดเต็มหนึ่ง แบ่งปัน สามตัวสามเต็ม ใบนี้ครับก็แนวทาง วิ่งตัวเดียวนะวิ่งตัวเดียวสิบหน่วย แบ่งปันหก แบ่งปันตัวเดียวหก แบ่งปันหกตัวเดียวนะ ต่อไปครับใบนี้ ใบนี้ก็เป็นแนวทางล่างนาน แบ่งปันล่างแบบสี่ตัวนะ แบ่งปันล่างแบบสี่ตัว แบ่งปันสองสามห้าหก สองสามห้าหก แบ่งปัน สี่ตัวเป็นแนวทาง ยังไงก็ขอบคุณมาก ใบนี้ครับนะ จับคู่นู๋น้ำทิพย์นะ ก็แบ่งปัน คู่สี่สอง สี่เก้า สองเก้า สี่สองสี่เก้าสองเก้านะ ก็แบ่งปัน สามคู่เป็นแนวทาง ใบนี้ครับ Pimmy สิบโบนนะ Pimmy สิบโบนก็เบ่งปันศูนย์หนึ่ง สามห้า หกเก้าสองเจ็ด ศูนย์หนึ่ง สามห้า หกเก้า ศูนย์หนึ่ง ใบนี้ครับก็เป็นแนวทางดับหน่วยบน แบบสองตัว ท่านนี้ก็ Pimmy นะ Pimmy เจ้าของแนวทาง ก็แบ่งปัน ดับ ดับห้า ดับสี่ดับห้าดับสี่ ไปต่อกันเลยใบนี้ครับสายลมเหนือนะ สายลมเหนือ เดี๋ยวท่านดับหลักร้อยตัวเดียวนะ เบ่งปันดับ ดับเก้านะ ดับตัวเดียวเก้าดับเก้าตัวเดียว ต่อไปครับใบนี้เจมนะ แบ่งปันแนวทาง สิบหน่อย เก้าแปด สองหก เก้าแปดสองหก แบ่งปันสี่ตัวเป็นแนวทาง ใบนี้ครับ ลุงแป้น ลุงแป้นนะ เบ่งปันห้าห้าแปดห้าแปด หนึ่งเก้า หกเก้า ศูนย์สี่ สามท้ายเก้าสี่ศูนย์ หกห้าหนึ่ง เก้าสี่ศูนย์หกห้าหนึ่ง ก็ขอบคุณมาก ใบนี้ครับแบ่งปันดับล่างตัวเดียวเนาะ ดับแปดนะ ดับแปด ดับแปดตัวเดียวนะ ก็เป็นแนวทางสตางค์นะสตางค์เจ้าของแนวทาง ใบนี้ครับสองตัวล่าง สองตัวล่างนะ แบ่งปันสองห้าสามห้า สองห้าสามห้า แบ่งปันสองคู่เป็นแนวทาง อดีตก็แบ่งปันหกแปดเจ็ดแปดนะหกแปดเจ็ดแปด ก็แบ่งปันสองคู่เป็นแนวทาง อดีตก็ผ่านเจ็ดแปดต่อไปครับใบนี้ดับบนตัวเดียวนะ ดับศูนย์ ดับศูนย์อดีตก็ดับสาม เดี๋ยวท่านใหม่นี้ก็แบ่งปัน ดับศูนย์ตัวเดียวเป็นแนวทาง ท่านผู้ชมคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับท่านเราเจอกัน คลิปหน้าคลิปต่อไปนะคลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับผม